สวัสดีครับ มื้อนี้ปลาหมึกครับ เปลี่ยนแนวเนาะ มื้อนี้เอาสุกๆ บ้างเนาะ ปกติเอาแต่อันดิบๆ หลายเนาะพี่น้อง กับมะระเด้อ กะคือเก่าครับ น้ำจิ้มกะประมาณนี้ กะมีวาซาบิครับ อันนี้โชยุครับ แล้วกะมีซีฟู้ดครับ บ่เว้าหลายครับ กิน ใส่มือโลด นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องมา กับซีฟู้ดครับพี่น้อง เปลี่ยนแนวเบิ่งพี่น้อง ว้า ขึ้นสมองพี่น้อง ว้า ขึ้นสมองครับพี่น้อง ต้องแก้ด้วยอันนี้ครับพี่น้อง ไอ้ซีฟู้ดพี่น้อง เอามะระ ผักกาดหินบ้านเฮาครับ ครับพี่น้องครับ หมึกหอมนะครับพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนแนวเอาสุกๆ แหน่หน่อย กินแต่ดิบหลาย หวานขนาดครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ ได้รสชาติของอาหารครับพี่น้อง กินหลายขึ้นสมองผมอีกเรื่องซื้อมาหั่น เหยียบหัวผมอีกเนาะ โอ้ย โอ้ย ขึ้นสมองพี่น้อง โอ้ย